ะะก็คือหนังสือสําคัญที่รัฐออกให้กับผู้ที่ประดิษฐ์คิดคน้นเพื่อให้สิทธิ์ในการห่วงกันนะคะว่าไม่ให้คนอื่นเนี่ยสามารถที่จะนําสิ่งที่ตนคิดได้อะไปใช้ในช่วงระยะเวลาที่กฎหมายให้ความคุ้มครองอยู่ซึ่งสิทธิที่ห่วงกันอันนี้นะคะก็ไม่ได้ได้มาโดยไม่แลกกับอะไรนะคะเพราะว่าคนที่ได้รับสิทธิบัตรเนี่ยจำเป็นจะต้องเปิดเผยองค์ความรู้จากนวัตกรรมนั้นเพื่อให้คนอื่นแล้วก็สาธารณชนสามารถที่จะนําความรู้นี้เนี่ยไปประยุกต์ใช้แล้วก็ต่อยอดเมื่อสิทธิบัตรนั้นสิ้นสุดอายุลงได้ค่ะ สิ่งที่สามารถขอรับความคุ้มครองได้เน่จะมีอยู่2ประเภทด้วยกันนะคะอย่างแรกเรียกว่าสิทธิบตัตรการประดิษฐ์อย่างที่2เรียกว่าอนุสิทธิบตัตรซึ่งทั้ง2อ,อย่างะะจะให้ความคุ้มครองในเรื่องของการมาวิธีและผลิตภัณฑ์ที่มีความใหม่จะ,จะแตกต่างกันตรงที่เงื่อนไขในการคุ้มครองและก,กระบวนการรวมถึงระยะเวลาในการคุ้มครองค่ะ สิทธิบัตรการประดิษฐ์นะคะก็คือการคุ้มครองที่ให้กับการประดิษฐ์ที่มีความใหม่ขั้นการประดิษฐ์แล้วก็สามารถประยุกต์ได้ทางอุตสาหกรรมซึ่งการจดสิทธิบัตรเนี่ยจะใช้ระยะเวลาค่อนข้างเยอะนะคะเพราะว่าจะต้องมีการสืบค้นความหมายทั่วโลกก่อนนะคะเพื่อให้ดูว่าสิ่งที่คุณขอรับคุ้มครองเนี่ยไม่ได้ซ้ากับของใครจริงๆซึ่งด้วยความที่กระบวนการในการจดทะเบียนจะใช้เวลานะคะระยะเวลาในการคุ้มครองที่กฎหมายให้ก็จะนานเหมือนกันนะคะก็คืออยู่ที่20ปีนับแต่วันยื่นขอรับสิทธิบัตรแต่ว่าไไมมม่่่สาาาารรถตตออยด้้ะในนขขณทีงกั นะะอนุสิทธิบตัตรก็จะเป็นการประดิษฐ์ที่อาจจะไม่ได้มีความซับซ้อนในเทคโนโลยีมากนักนะคะเงื่อนไขของการคุ้มครองก็คือมีเรื่องของความใหม่แล้วก็สามารถประยุกต์ได้ทางอุตสาหกรรมถ้าอนุสิทธิบตัตรอยากให้คิดถึงเรื่องง่ายๆนะคะก็ะะอย่างเช่นเดิมทีเนี่ยเรามีเก,ก้าอี้นะคะเก้าอี้ไม่มีล้อเราไม่สามารถเคลื่อนที่ได้ใช่ไหมคะเราก็เลยเอาล้อเข้าไปใส่เท่านี้ก็เป็นการเพิ่มฟังก์ชันให้กับการประดิษฐ์นะคะก็จะถือว่ามีความใหม่แล้วก็สามารถปริ้วได้ทางอุตสาหกรรมและสามารถจดอนุสิทธิบัตรได้ซึ่งกระบวนการในการจดอนุสิิทธบัตรกกก็็ไม่ยาน ขอแล้วถ้าตรวจสอบเบื้องต้นแล้วไม่มีปัญหานะคะไม่ซ้ําซ้อนกับสิ่งที่คนอื่นได้ยื่นจดอนุสิทธิบัตรเอาไว้เนี่ยก็สามารถได้รับความคุ้มครองและอายุคุ้มครอง,องของคุณก็จะอยู่ไป6ปีนะคะแต่สามารถต่ออายุได้2ครั้งครั้งละ2ปีโดยรวมทั้งหมดเนี่ยอายุคุ้มครองก็จะไม่เกิน10ปีคะ่ะ สิทธิบัตรนะคะคุ้มครองโดยการจดทะเบียนค่ะถ้าคุณต้องการที่จะขอรับคุ้มครองในประเทศใดนะคะคุณต้องยื่นคําขอรับความคุ้มครองไปยังประเทศนั้ในในประเทศไทยก็คือยื่นคําขอมาที่กรมทรัพย์สินท,ทางปัญญานะคะแต่ว่าสิ่งที่คุณได้รับจบททดทะเบียนจากกรมทรัพย์สินท,ทางปัญญาไม่ได้หมายความว่าจะได้รับคุ้มครองในประเทศอื่นเสมอไปนะคะคุณจําเป็นจะต้องไปยื่นคําขอในประเทศปลายทางที่คุณต้องการได้รับความคุ้มครองด้วยซึ่งอาจจะสามารถดําเนินการโดยการไปยื่นคําขอที่ประเทศนั้นโดยตรงหรือถ้าจะให้สะดวกนะคะก็ยื่นคําขอผ่านระบบ PCT หรือว่า Patent Corporation Treaty ส่ที่สัญญาความร่วมมือด้านสิทธิบตัตรซึ่งเป็นส่วนที่สัญญาตัวหนึ่งที่กรมทรัพย์สินทางปัญญาทํากับองค์การทรัพย์สินทางปัญญาโลกนะคะเพื่ออำนวยความสะดวกในการยื่นคําขอระหว่างประเทศค่ะถ้าท่านอยากขอรับความคุ้มครองสิทธิบตัตรนะคะท่านสามารถมาติดต่อได้หลายช่องทางนะคะ ทั้งทางที่1คือมาติดต่อที่กรมทรัพย์สินทางปัญญาแต่ว่าถ้าท่านอยู่ที่ต่างจังหวัดท่านสามารถยื่นคําขอผ่านพนิจจังหวัดได้นะคะหรือว่ายื่นทางปรณษย์แล้วก็ส่งค่าธรรมเนียมผ่านธนานัรนะคะแต่ช่องทางที่เราอยากจะแนะนําให้ทุกท่านใช้บริการมากที่สุดนะคะก็คือการยื่นคําขอผ่านระบบ e filing ซึ่งท่านจะได้รับความสะดวกรวดเร็วรวมทั้งสามารถชาระเงินผ่านระบบอินเทอร์เน็ตแบงกิ้งได้ด้วยค่ะ ถ้าอยากหาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับการขอรับสิทธิบัตรนะคะท่านสามารถเข้าไปดูในเว็บไซต์กรมได้ค่ะโดยเข้าไปดูในหัวข้อที่ชื่อว่าบริการข้อมูลนะคะแล้วก็เลือกหัวข้อย่อยคือสิทธิบัตรค่ะในนั้นนะคะจะมีทั้งแบบฟอร์มกฎหมายที่เกี่ยวข้องนะคะแล้วก็รวมถึงตัวอย่างวิธีการกรอกคําขอรับสิทธิบัตรในแต่ละสาขาวิทยาการที่เกี่ยวข้องด้วยค่ะ ถ้าคุณอยากจะส่งออกสินค้าไปในต่างประเทศนะคะคาแนะนําที่1ก็คิดว่าควรจะต้องทําการสืบค้นและลองดูตลาดของในต่างประเทศก่อนนะคะว่าสินค้าของคุณนี้มีความซ้ําซ้อนหรือว่าใกล้เคียงกับสิ่งที่เขาขายอยู่หรือเปล่าแล้วก็อย่าลืมนะคะว่าจะต้องไปสืบค้นจากฐานข้อมูลสิทธิบัตรด้วยเพื่อให้แน่ใจว่าเมื่อคุณส่งสินค้าออกไปขายนะคะสินค้าของคุณจะไม่ติดสิทธิบัตรของคนอื่นและถ้าดูแล้วปันใจแล้วนะคะว่าอยากจะออกไปตลาดในต่างประเทศนั้นเราแนะนําให้ยื่นคําขอผ่านระบบ PCT ค่ะเพราะว่าจะเป็นการอำนวยความสะดวกในการที่คำขอไปในต่างประเทศได้มากยิ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะการคุ้มครอง PCT เนี่ยสุดท้ายแล้วก็ต้องเป็นไปตามกฎหมายภายในของแตล่ละประเทศถ้าให้ดีนะคะก็ควรจะปรึกษาผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของการจัดทําคําขอรวมทั้งดูตัวบทกฎหมายที่เกี่ยวข้องในประเทศนั้นเพื่อให้มั่นใจได้ว่าเมื่อคุณยื่นคาขอไปแล้วคําขอรับสิทธิบัตรของคุณสามารถคุ้มครองในประเทศนั้นได้ค่ะ เิจทีิบาดนะคะจริงๆแล้วก็เป็นเรื่องของการคุ้มครองเทคโนโลยีในอนาคตนะคะบางครั้งเทคโนโลยีที่เราใช้ในปัจจุบันเนี่ยอาจจะถูกยื่นคําขอมาตั้งแต่เมื่อ10ปีที่แล้วนะคะแต่ว่าเรื่องความ ของผู้บริโภคในการเปลี่ยนตามเทคโนโลยีหรือว่ากระบวนการผลิตที่ซับซ้อนเนี่ยอาจจะต้องใช้ระยะเวลานานถึงจะเริ่มผลิตได้ในปัจจุบันดังนั้นฐานข้อมูลสิทธิบัตรนะคะจึงเป็นฐานข้อมูลที่มีประโยชน์มากแล้วก็สามารถที่จะใช้ในการศึกษาวิเคราะห์แนวโน้มของเทคโนโลยีได้อย่างเช่นนะคะถ้าคุณเข้าไปศึกษาฐานข้อมูลสิทธิบัตรดูแล้วเนี่ยล้วพบว่าเทคโนโลยีบางอย่างที่กําลังเป็นที่นิยมในปัจจุบันเนี่ยอาจจะเรียกว่ามีคนยื่นคาขอเยอะมากจนอาจจะใกล้ถึงจุดอิ่มตัวในกรณีนี้เนี่ยก็อาจจะพิจารณาได้ว่าคุณควรจะเข้าไปอีกหนึ่งเป็นอีกหน ในตลาดอันนี้เพิ่มเติมอีกหรือเปล่าเพราะเทคโนโลยีนั้นอาจจะใกล้ถึงจุดอิ่มตัวแล้วก็อาจจะช่วงขาลงของเทคโนโลยีก็ได้ลองศึกษาดูค่ะมันจะมีข้อมูลหลายอย่างที่เป็นประโยชน์นะคะแล้วก็สามารถที่จะนําไปต่อยอดแล้วก็ทําให้เกิดการประดิษฐ์ใหม่ๆขึ้นมาได้ค่ะ การได้รับความคุ้มครองที่เร็วต้องมาจากการจัดเตรียมคำขอที่ดีนะคะซึ่งการจัดเตรียมคำขอที่ดีอาจจะต้องเริ่มต้นจากการที่คุณไปสืบค้นการประดิษฐ์ที่มีอยู่แล้วก่อนว่าสิ่งที่คุณจะขอรับความคุ้มครองเนี่ยมันซ้ำซ้อนหรือมีความใกล้เคียงกับสิ่งที่คนอื่นขอไว้ไหมนะคะถ้าสมมติเอามาดูแล้วมีความสุ่มเสี่ยงก็ควรจะมีการปรับเพิ่มการประดิษฐ์ของคุณในแง่มุมต่างๆเพื่อให้สามารถขอรับความคุ้มครองได้และที่สําคัญไปกว่านั้นคือเรื่องของการจัดเตรียมคําขอนะคะการจัดเตรียมคําขอที่ดีจะช่่่่่วววยยยให้้้้้้คําาาาาาขขออออไไมมมตงงงถถถถููกกกกกกสสััแแบบบๆนลเืึึิิิทีดรรรรพจณ็ พิจารณาแล้วก็สั่งรับจดทะเบียนได้เลยค่ะ คำแนะนํา,นา,นาและก็ข้อควรระวังจากกรมนะคะคงต้องขอเรียนว่าสิทธิบัตรเนี่ยเป็นเรื่องของการขอรับความคุ้มครองตามหลักใครยื่นก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะคะหรือว่าหลัก first to file ค่ะถ้าสมมุติว่าคุณคิดค้นคันประดิษฐ์คืออะไรขึ้นมาได้นะคะก็แนะนําว่าอยากให้รีบมาขอจดสิทธิบัตรไว้อยากไปคํานึงถึงเรื่องของการเปิดเผยเทคโนโลยีในรารสษรนะคะหรือว่าการออกขายสู่ท้องตลาดก่อนเพื่อเช็คว่ามีเสียงตอบรับดีไหมเราเห็นหลายกรณีนะคะว่าไปลองทําตลาดก่อนแล้วก็มาคิดได้ว่าอยากจะขอรับความคุ้มครองและกลับมายื่นกับกรมอีกทีก็ไม่สามารถยื่นได้้วเพราะาะ่ ขของการขอรับสิทธิบตัตรคือสินค้านั้นจะต้องมีความใหม่ค่ะข้อแนะนําที่2นะคะก็อยากจะให้ไตร่ตรองให้ดีก่อนนะคะว่าการ,ระดิ์ของคุณเนี่ยคุณอยากจะขอรับคุ้มครองเป็นสิทธิบตัตรจริงหรือไม่นะคะเพราะว่าโดยเงื่อนไขของการที่คุณจะได้รับสิทธิห่วงการจากราเนี่ยคุณจําเป็นจะต้องเปิดเผยโนฮาหรือว่าเทคโนโลยีที่ใช้ในการผลิตหรือว่ากรรมวิธีที่เกี่ยวข้องกับการ,ระดินะ์ แต่ว่าสิ่งที่คุณจะได้ก็คือสิทธิที่หวงกันในช่วงระยะเวลาหนึ่งคือคนอื่นไม่สามารถเข้ามาทําตามการประดิษฐ์ของคุณได้แต่การคุ้มครองอีกประเภทหนึ่งนะคะก็คือความลับทางการค้าซึ่งจะให้ความคุ้มครองในตัวของการประดิษฐ์คิดค้นและก็เทคโนโลยีเช่นเดียวกันแต่วิธีการคุ้มครองคือคุณจะต้องเก็บข้อมอูลน,นั้นเป็นความลับโดยไม่ให้คนอื่นร่วงรู้ด้วยวิธีการที่มีความเหมาะสมดังนั้นเป็นสาเหตุให้บริษัทใหญ่ๆหลายบริษัทนะคะก็จะเลือกที่จะเก็บโน้ตฮาวต่างๆเนี่ยไว้ในรูป แต่เงื่อนไขก็คือคุณจะต้องเก็บข้อมูลอันนั้นไว้ให้ดีนะคะวิธีการตัดสินง่ายๆว่าสิ่งไหนควรจะจดเป็นสิทธิบตัตรหรือว่าเป็นความลับทางการค้านะคะก็อาจจะให้ดูที่ End อ r น d u c ตของการประดิษฐ์นั้นค่ะถ้าสมมติการประดิษฐ์อันนี้เนี่ยสามารถเอามาวางในท้องตลาดแล้วคนอื่นสามารถที่จะทําวิศวกรรมย้อนกลับไปดูถึงกระบวนการหรือสูตรหรือกรรมวิธีได้เนี่ยสิ่งนั้นอาจจะเหมาะสมที่จะจดเป็นสิทธิบตัตรมากกว่าเพราะว่าคุณน่ะได้สิทธิ์ในการห่วงการไม่ให้คนอื่นมาทําเช่นนั้นแต่ถ้าคุณเลือกเก็บนนนคคคคววาาาาาาามมมบททงกรร้ะะะุุณจไ่่สาาถหอืิศ ย้อนกลับหรือทํจสิงอื่นด้วยกรรมวิธีอื่นแล้วออกมาเป็นการประดิษฐ์อย่างเดียวกันกับของคุณได้ดังนั้นก็เลือกเอาข่ะว่าสิ่งที่คุณจะขอรับคุ้มครองอยากจะเลือกคุ้มครองไปสิทธิบัตรที่ต้องแลกกับการเปิดเผยแต่ได้สิทธิที่มากกว่าหรืออยากจะเก็บเป็นความลับทางการค้าซึ่งจะมีความคุ้มครองที่อาจจะแคบ